นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพทจะมารีวิวตัวนี้เลย Golden Honey Ball หรือว่ามาร์คลูกผึ้งนะคะ ก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้ว แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยแพทจะมาสาธิตวิธีการใช้ อย่างแรกเลยทำมือให้แค่พอหมาดๆไม่ต้องโชกมากนะคะ แล้วก็เอามาร์คลูกผึ้งของเรามาถูบนมือแบบนี้ ถูๆๆๆๆไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือจะเกิดเป็นแบบเนื้อครีมเนื้อมาร์คนะคะ ไม่ใช่ฟอง เพราะว่ามันไม่ใช่สบู่ทั่วไปเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ หลังจากนั้นสิ่งที่เราได้นี่ก็เลยจะได้เมือกหอยทากแบบนี้ยืดๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาทาบนใบหน้าของเรา แล้วก็ตบซ้ายตบขวาตบที่หน้าผากตบที่คางแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งนาทีแค่นั้นเองค่ะ ล้างออกหน้าของเราก็จะนุ่มชุ่มชื้นนะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ยเป็นเนื้อมาสก์แบบว่าเห็นไหมยืดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาไปเลยค่ะ แบบนี้ เห็นไหมเอ่ยเสร็จแล้วก็ตบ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 แบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะคะ หลังจากนั้นล้างออก พอล้างออกแล้วเนี่ยผิวหน้าเราจะนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นแล้วก็สามารถบำรุงต่อได้เลย ไม่ต้องกลัวหน้าแห้งนะคะ เพราะไม่ใช่สบู่ทั่วไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ